ในบทสวดมนต์หรือว่าในพระสูตรต่างๆมีเยอะมากเลยนะ มีเยอะมากแล้วก็ในหนังสือของสวดมนต์ของวัดเราอะครับ ก็มีอยู่ พระสูตร ส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเองก็เป็นเพียงพระสูตรหนึ่งที่อยู่ในหนังสือนะครับ แต่ความสำคัญของธรรมจักรก็คือว่าเป็น ปฐมเทศนาเนาะก็เลยเป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นงานมงคลต่างๆหลายๆที่เนี่ยก็มักจะสวด บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกัน ซึ่งก็เป็นบทที่ยืนยันถึงการ ตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ ทีนี้เองเนี่ยมันมีบทหนึ่งที่ เราอาจจะไม่ค่อยได้ฟังแล้วก็ไม่ค่อยได้สวด ซึ่งมันเป็นพระสูตรหนึ่งชื่อว่า ทัชคสูตรนะหรือว่าทัชคปริต บททัชคปริตเนี่ยจริงๆแล้วเราเคยฟังเรื่องราวเนื้อหาของบทนี้มาก่อนนะแต่ว่า ถ้าเป็นบทสวดมนต์เองเนี่ยหากเข้าใจความหมายเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหน่าสนใจอะเพราะว่า มันเป็นบทที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านพูดกับพระครับ กับพระ เคยสวดกันไหมฮะบทนี้ทัชคปริต ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยเนาะ ไม่เคยเลยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเอาว่าคำว่าทัชคปริตเนี่ยก็คือเหมือนเป็นเรื่องของ ปริตแปลว่าป้องกันนะป้องกันแล้วก็ทัชชะตัวนี้หมายถึงธง เราคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องสงครามระหว่างเทพกับอสูรนะครับเทพกับอสูร ซึ่ง ในบทสวดบทนี้แหละก็พูดถึงเรื่องนี้เลยนะพูดถึงเรื่องเทพกับอสูร เหตุของเรื่องก็คือว่าพระ ภิกษุกลุ่มหนึ่งเนี่ยท่านจะไป อยู่ ปฏิบัติธรรมนะต่างที่อยู่ในป่าอยู่ในอะไรเงี้ยครับท่านก็เลยเข้าไป กราบพระพุทธเจ้า ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ยท่านก็พูดคุย กับภิกษุทั้งหลายเหล่านี้นะครับซึ่งในพระสูตรเองก็ขึ้นว่าเอวเมสุตังเหมือนกัน เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังนะวิหรติเชตวเน อนาถปิฎกะสาอาราเมนะก็ สมัยหนึ่งเนี่ยก็ พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีซึ่งเป็น อารามของท่านอนาถปิณฑิกะ ท่านก็เรียกภิกษุมาแล้วก็พูดถึงว่ามันมีสมัยหนึ่ง มันเกิดสงครามระหว่างเทพกับอสูรนะครับ คงเคยได้ยินเนาะ เทพกับอสูร ซึ่งสมัยนั้นเองเนี่ยก็ปรากฏว่า เทวดาเองเนี่ยท่านก็ มาต่อสู้กับอสูรเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความหวาดกลัวนะ มีความหวาดกลัว แล้วก็อสูรเองเนี่ยก็ ฮึกเหิมทีเดียวแหละ อสูรกลุ่มนี้ก็คือว่าเดิมทีเนี่ยก็อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นแหละ แต่ว่า ตอนหลังเองเนี่ยท่าน เมา น้ำจันทร์นะฮะ หรือว่าเมาน้ำสุราเนี่ยแหละ แล้วก็โดนจับเหวี่ยงลงมา อยู่ที่เขาตรีกูฏ ซึ่งเขาตรีกูฏก็เป็นเขาที่อยู่ใต้เขาสัตบัญ เขาสัตบัญเนี่ยก็จะเป็นภูเขาที่มียอดเขาคือเขาพระสุเมรุนะ ก็เป็นที่ตั้ง ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทีนี้เองเนี่ยก็ปรากฏว่าพอเกิดสงครามขึ้นเนี่ย ทางพระอินทร์ก็ต้องรวมเทวดาเนี่ยมาต่อสู้กับอสูร อสูรก็ต่อสู้ จนกระทั่งว่าต่อสู้กระทั่งว่าทัพของอสูรเนี่ยก็ขึ้นไป อันนี้คือพระพุทธเจ้าท่านกำลังเล่าอยู่นะ ท่านกำลังเล่าอยู่ <laughs> หมายถึงว่าหลวงพี่กำลังพูดถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านกำลังเล่าเรื่องเนี้ยให้พระฟัง เราลองจินตนาการนะครับว่า สมมุติว่าพระพุทธเจ้าท่านนั่งอยู่ แล้วก็มีภิกษุหลายๆกลุ่มเนี่ยกำลังนั่งฟังเรื่องนี้อยู่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้ากับพระคุยกัน ท่านบอกว่ามันมีสมัยหนึ่งเนี่ย ก็ เกิดสงครามระหว่างเทพกับอสูร อสูรก็บุกขึ้นมาเลยเนี่ย กระทั่งว่าบุกเนี่ยเขาสัตบันบุกขึ้นมาจนกระทั่งผ่านป่างิ้ว ถ้าเราเคยได้ยินก็จนกระทั่งว่า ตัวลูกครุฑเองเนี่ยที่อยู่บนป่างิ้วก็หล่นลงมา ก็ เสียงร้องระงมก็เกิดขึ้นเพราะว่าทัพอสูรเนี่ยบุกขึ้นมา ทีนี้เองเนี่ยท้าว พระอินทร์แล้วก็เทพทั้งหลายเนี่ยก็สู้ ในขณะที่เห็นกองทัพของอสูรนะครับ เทพเองเนี่ยท่านก็เกิดความหวาดกลัวนะ เกิดความหวาดกลัว ทีนี้เองเนี่ยก็ทางท้าวสักกะเองเนี่ยท่านก็ชูธงขึ้น เป็นธงชัย ทัชชะเนี่ย ทัชชะที่แปลว่าธงเนี่ยนะครับ ชูธงขึ้น พอชูธงเสร็จเนี่ยก็ปรากฏว่าเทพเนี่ยก็เกิดความรู้สึกว่ามีกำลังใจนะฮะ มีกำลังใจ ทีนี้เองเนี่ยปรากฏว่า พอเกิด ความกลัวเมื่อไหร่หวาดสะดุ้งเมื่อไหร่เขาก็จะมองที่ธง ธงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เกิดกำลังใจว่าแม่ทัพของเรายังอยู่ แต่ว่าในขณะเดียวกันแม้ว่ามีกำลังใจแค่ไหนก็ตามเนี่ย บางครั้งความกล้าก็เกิดขึ้นบางครั้งก็ไม่เกิดขึ้น ความกลัวบางทีก็หายไปบางทีก็ไม่หายไป พระพุทธเจ้าเองท่านก็เลยถามภิกษุว่าทำไม ถึงหายไปและไม่หายไปน้องๆลองสันนิษฐานสิครับว่า พระพุทธเจ้าท่านถามเนี่ยว่า ทำไม เทวดาเนี่ยเมื่อมองดูธงของท้าวสักกะของท้าวอีสานของท้าว หลายๆเทพเนี่ยที่ชูธงขึ้นเนี่ยทำไม บางครั้งก็ หายกลัวบางครั้งก็ไม่หายน่ะ แต่ก็มีกำลังใจ ทำให้ต้องมองธงบ่อยๆมองธงเวลาสู้รบกับอสูรเนี่ยทำไมครับเจโอคิดว่าเพราะอะไร อืมอ๋อ เจโอบอกว่าเพราะจิตใจยังไม่มั่นคงยังไม่บรรลุธรรมนะครับแล้วฝนคิดว่ายังไงครับ ครับ ครับครับครับ ครับผม อืมโอเคโอเคดีมากเลยดีมากเลยนะครับ ทีนี้เองเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านถามเสร็จใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีบอกนะว่าพระตอบหรือเปล่า <laughs> ท่านก็พระท่านก็นั่งฟังในพระพุทธเจ้าท่านก็เฉลยจริงๆแล้วก็คือครอบคลุมของพวกเราเลยนะ ของพวกเราเลยคือเพราะว่า เทพต่างๆเองก็ตามเนี่ยที่ชูธงยังไม่ได้ปราศจาก โลภะยังไม่ได้ปราศจากโมหะ ยังไม่ได้ปราศจากโทสะครับโลภโกรธหลงก็ยังมีอยู่ ก็เลยทำให้ซึ่งมันก็อยู่ในกลุ่มที่พวกเราพูดถึงนะก็คือว่ายังไม่มั่นคงแล้วก็ เป็นเทวดาก็มองแค่มองไม่ได้เอาเข้ามาในใจเหมือนที่น้องฝนว่านั่นแหละ ซึ่งและโดยเฉพาะที่บุคคลที่เอาเป็นกำลังใจเองเนี่ยก็คือยังไม่ปราศจากโลภโกรธหลงเลย ทีนี้เองเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยย้อนกลับมาที่พระว่า ท่านบอกว่าเช่นเดียวกัน ท่านเนี่ยจะกล่าวอย่างนี้ว่าถ้าหากพระเนี่ยนะ ไปปฏิบัติธรรมในที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นโคนไม้ไม่ว่าจะเป็นที่ป่า หรือว่าในเรือนว่าง เรือนว่างก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นอาคารที่เขาถูกสร้างไว้ในป่าอะไรอย่างนี้นะครับไปอยู่ หากภิกษุเกิดความกลัว ต่อบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นความกลัวต่อเสียงสัตว์ความกลัวต่อความมืดความเงียบก็ตามความสะดุ้งเกิดขึ้นเนี่ย ให้ภิกษุที่ไปปฏิบัติธรรมในที่เหล่านั้นเองเนี่ยให้นึกถึงคุณของพระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเองเนี่ยก็คือว่าเป็นผู้ที่ ยังไงบ้างฮะ ก็คือ พี่จะอ่านให้ฟังเลยนะก็คือให้นึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าเองเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ตรัสรู้ชอบด้วยโดยพระองค์เองแล้วก็ถึงพร้อมทั้งวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วก็คือไม่กลับมาอีกแล้วนะครับแล้วก็รู้แจ้งโลก ทั้งหมดนี้เองเนี่ยให้นึกถึงแต่ถ้าหากพระเนี่ยมีความกลัวแล้วก็นึกไม่ออกครับนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ออกว่าคุณท่านมีอะไรบ้างก็ให้นึกถึงพระธรรม พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นคำสอนด้วยแล้วก็ส่วนที่เป็นธรรมะด้วย ให้นึกถึงว่านี่นะธรรมะของพระองค์เองเนี่ยเป็นของจริงแล้วก็ สามารถที่จะพิสูจน์ได้ไม่จำกัดด้วยกาลเวลา แต่ถ้าหากภิกษุที่ไปปฏิบัติธรรมในป่าเนี่ยยังเกิดความกลัวเกิดขึ้นนะครับ ถ้ายังนึกพระพุทธเจ้าไม่ออกนึกถึงคุณของพระธรรมไม่ออกก็ให้นึกถึงพระสงฆ์ ว่าพระสงฆ์ผู้ที่ปฏิบัติดียังมีอยู่ผู้ที่ปฏิบัติตรงยังมีอยู่ผู้ที่รู้ตามธรรมของพระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่เป็นบุคคลที่ควรซึ่งการทักษิณา ทาน บุคคลที่ควรแก่การบูชายังมีอยู่ ทั้งหมดเหล่านี้ ความกลัวของพวกเธอจะหายไปเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ล้วนแล้วปราศจากจากโลภะโทสะโมหะ ย่อมเป็นที่พึ่งให้กับ พวกเธอทั้งหลายได้ที่ไปปฏิบัติธรรม ภิกษุที่ฟัง พระโอวาทนั้นแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า ได้กำลังใจในการที่จะไปปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งพระศาสดาท่านก็เลยตรัสเป็นภาษิต อันนี้หลวงพี่ก็จะยก พระคาถาขึ้นมาเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าพระพุทธเจ้าท่านพูดกับพระว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายอยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี พึงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ความกลัวไม่พึงมีแก่เธอทั้งหลาย ถ้าว่าเธอทั้งหลายไม่พึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้องอาจกว่านรชน ทีนั้นเธอทั้งหลายพึงระลึกถึงพระธรรมอันนำออกจากทุกข์ อันพระพุทธเจ้าทรงแสดงดีแล้วถ้าเธอทั้งหลายไม่พึงระลึกถึงพระธรรมอันนำออกจากทุกข์ อันพระพุทธเจ้าทรงแสดงดีแล้วทีนั้นเธอทั้งหลายพึงระลึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นบุญญาเขต ไม่มีบุญญาเขตอื่นยิ่งไปกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อยู่ ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดีจักไม่มีเลย นะ ท่านก็ได้ให้โอวาทแก่ภิกษุไปและภิกษุท่านก็ไปปฏิบัติธรรมในที่ต่างๆแล้วก็ได้ยึดสิ่งนี้เป็นเครื่อง ที่เป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นเครื่องระลึกถึงเพื่อที่จะให้ปราศจากจากความกลัวความหวาดสะดุ้งต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทัชชกปริตที่มีการสวดนะครับมีการสวด เพื่อให้เห็นว่า ซึ่ง การที่ ภิกษุต่างๆเองเนี่ยยังไม่ได้หมดกิเลสนะครับ แต่ว่าเป็นผู้ที่มีความปรารถนาที่อยากจะหลุดพ้น การไปปฏิบัติในต่างที่ต่างสถานที่หรือว่าต่างในดินแดนต่างๆเองเนี่ย ความกลัวพวกนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าใจของเรามันยังไม่ได้มั่นคง ถ้าหากเปรียบเทียบกับพวกเราเองก็เหมือนกัน ใจเรามันไม่ได้มั่นคงอะครับ มันเหมือนกับหัวเต่าที่ผุบๆโผล่ๆกลัวๆกล้าๆ แต่การที่เราจะเวลาหากเกิดความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตาม เราจะเดินทางไปตรงไหนก็ตาม หรือว่าอยู่ในที่แห่งไหนก็ตาม หากเราไม่มีที่พึ่งอะครับ ความกลัวเหล่านั้นมันก็จะไม่หายไป เราจะไม่มีที่ยึดเกาะจิตใจอะ เช่นสมมุติถ้าฝนหรือว่าเจโอ เดินทางไปอยู่ในที่คับขัน แต่ว่าเราไม่มีที่พึ่งอะฮะ เราก็จะเกิดความหวาดกลัวหวั่นวิตกไปกับเหตุการณ์เหล่านั้น อาทิเช่น อาจจะนั่งรถไปแล้วปรากฏว่ารถมันไปเสียกลางภูเขาอะครับ กลางหุบเขา ซึ่ง เราอะ พอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว ก็พยายามที่จะหาทางออกหาที่พึ่งอะครับ แต่ด้วยความกลัวบางอย่างเนี่ยมันทำให้เราอะคิดอะไรไม่ออกอะ นึกออกไหมครับ เราคิดอะไรไม่ออก มันทำให้ความกลัวนั้นน่ะก็ยิ่งทับทวีเกิดขึ้นโดยที่เราไม่มีสติ แต่ถ้าหากเราเกิดความกลัว เรามีที่พึ่งยึดติดเนี่ย นึกถึงพระพุทธเจ้าได้ นึกถึงบรมครูได้ พระธรรมราชได้ หรือว่าคำสอน หรือว่าแม้แต่กระทั่งพระสงฆ์เอง เช่น นึกถึงหลวงปู่ อันนี้ใกล้ตัวสุด นึกถึงหลวงปู่ หลวงพ่อ อย่างนี้เป็นต้น กำลังใจเราก็จะเกิดขึ้น สติเราก็จะกลับมา ทำให้เราเนี่ยมีสติดำรงมั่น พร้อมที่จะเริ่มหาทางออกที่เรากำลังประสบเจออยู่ครับ งั้นนักปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตาม ทั้งยุคพุทธกาลหรือว่ายุคปัจจุบันนะครับ การที่นักปฏิบัติธรรมนั้นยังไม่ได้สำเร็จ หนทางที่ตั้งใจปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความสะดุ้ง ความเงียบ พวกนี้ที่ทำให้เราเกิดความกลัว แต่ถ้าหากเรามีที่พึ่ง มีที่ระลึก มีที่นึกถึงเนี่ย ความกลัวเหล่านี้เองเนี่ย มันก็จะคลายกังวลเกิดขึ้น เหมือนกับการที่เรานั่งหลับตาอยู่คนเดียว บางคนอาจจะมองว่ากลัวผีหรือว่ากลัวอะไรสิ่งที่มันมองไม่เห็น ภายใต้ห้องมืดๆ แต่ถ้าหากเรายึด มั่นในบุคคลผู้ที่ท่านหมดกิเลสแล้วครับ เช่นพระรัตนตรัยเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความอาจหาญโดยที่เราไม่ได้ไปสนใจบรรยากาศรอบข้าง ว่า พื้นที่ตรงนี้คืออะไร แต่ถ้าหากเรามีใจที่มั่นคงขึ้น แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นสติมากขึ้น เราก็จะมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปเลย เช่น ไปนั่งในทำไมพระภิกษุในสมัยก่อนถึงไปนั่งในป่าช้าได้ ทำไมถึงไปนั่งข้างโลงศพได้พวกเนี้ย ท่านไม่มีความหวาดกลัวหรือจริงๆแล้วท่านก็มี เพียงแต่ว่าท่านฝึกแล้วก็ท่านก็อาศัย พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนี่แหละ โดยไม่ได้ไป ยึดอย่างอื่นเป็นที่พึ่ง ทำให้ท่านเองเนี่ยเมื่อท่านฝึกตัวได้มากขึ้น ฝึกใจได้มากขึ้น ท่านก็สามารถอยู่ในบรรยากาศหรือว่าบริบทตรงนั้นเนี่ยได้มากขึ้น โดยที่ไม่ได้มีความหวาดกลัว หรือแม้แต่ในเรื่องราวของพระธุดงค์ในสมัยก่อนที่ท่านเดินทางไป แล้วปรากฏว่าท่านก็ ในขณะที่ท่านนั่งปฏิบัติกรรมฐานไปอะครับ ท่านรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มา ถูๆท่าน บริเวณด้านข้างท่านนะครับ เย็นๆ แล้วก็รู้สึกว่าต่อเนื่อง พวกเราคิดว่าเป็นอะไรฮะ เจโอคิดว่าเป็นอะไร เจโอคิดว่าเป็นผีแล้วน้องฝนคิดว่าเป็นอะไรครับ พระธุดงค์ท่านนั่งอยู่นะ นั่งอยู่กลางป่า แล้วก็ รู้สึกว่ามีอะไรเย็นๆสัมผัสอย่างต่อเนื่องอยู่ด้านข้าง ฝนคิดว่า <laughs> มีใครอีกไหมนอกจากพวกเราสองคน มีใครอยากจะเดาอีกไหมฮะ ไม่ สันนิษฐานวิทยา <laughs> ไม่ใช่เดานะ สันนิษฐาน อ๋อ ไม่มีเนาะ ปรากฏว่าท่านลืมตาขึ้นมาดูครับ ท่านลืมตาขึ้นมาดู ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือ งูขนาดใหญ่ ที่กำลังเลื้อยผ่านท่านไป โดยที่ เลื้อยโดยมี ลำตัวเนี่ย มาสัมผัสที่ตัวของท่าน เราลองนึกดูนะ เรานั่งสมาธิอยู่ครับ แต่ตัวงูเนี่ยคือสูงเท่ากับ ไหล่เลยอะ ไหล่เราที่เรานั่งอยู่อะครับ แล้วก็เลื้อยไปอยู่ พระธุดงค์ท่าน หลวงปู่รูปนี้ท่านก็สะดุ้งท่านกลัว ท่านก็เกิดความหวาดกลัวนะฮะ แต่ว่า จะขยับก็ไม่ได้ จะทำอะไรไม่ได้ก็คือก็ต้องนิ่ง สุดท้ายเองก็ต้องอาศัย การนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยแหละ คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ซึ่ง ก็เลยทำให้ ในคืนนั้นเองเนี่ย ท่านสามารถที่จะข่มความกลัวของท่านเนี่ยได้ แล้วก็จนงูตัวเนี้ยก็ผ่านไป มันก็น่ากลัวนะครับ น่ากลัว ซึ่ง ในสถานการณ์ต่างๆที่เราอยู่ในช่วงคับขันน่ะ เราต้องมีที่พึ่ง แต่ว่าการจะมีที่พึ่งได้นั่นเองเนี่ย มันก็ต้องฝึกอย่าง บ่อยๆ เนืองๆ เพื่อที่ว่าจะเกิดความคุ้น เหมือนเราเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ย ครั้งแรกอาจจะไม่คุ้นใช่ไหมครับ แต่พอเจอกันบ่อยๆเข้า ได้มีโอกาสพูดคุย ความคุ้นเคยก็เกิดขึ้น เวลาที่เราจะนึกถึงก็นึกได้ง่าย เช่นเดียวกัน พระรัตนตรัยก็เหมือนกัน แม้แต่ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน ถ้าหากเรานึกถึงท่านบ่อยๆ แล้วก็เอาใจเกาะเกี่ยวอยู่กับท่านนะครับ ความคุ้นเคยนี่เองจะเป็นอุปการะในวันที่เราอยู่ในช่วงที่คับขัน นึกถึงท่านออก เราไม่ได้นึกถึงท่านแค่ตอนที่อยากนึกถึง แต่ว่าเราพยายามที่จะฝึกฝนเพื่อที่จะนึกถึงท่านเนี่ยให้ได้ เช่นให้นึกถึงหลวงปู่ บางทีเราก็ลืม พอลืมเสร็จ เราก็ต้องมีสติว่าเราลืมแล้วก็ดึงท่านกลับมาอย่างนี้ครับ มีใจอยู่กับท่านเกาะเกี่ยวอยู่กับท่านในช่วงที่ฉุกละหุกฉุกเฉินเองเนี่ยก็จะได้นึกถึงครูบาอาจารย์ได้ง่าย บางคนอาจจะ คิดว่าเอ๊ะก็ครูบาอาจารย์ท่านไม่อยู่แล้วครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ปรินิพพานไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วเรานึกถึงท่านจะยังไง จะได้ความหมายอะไรครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีหรือว่าพระเถระต่างๆก็ดีพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรหรือว่าแม้แต่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ดีเนี่ย จริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้ไปไหนอะท่านก็ไม่ได้หายไปจากเราอะ ถ้าเรามองว่าสิ่งที่เรายังปฏิบัติอยู่มันเป็นไปตามคำสอนของท่าน เป็นไปตามโอวาทของท่านที่ท่านได้ให้เอาไว้ วิธีการต่างๆที่เรากำลังทำอยู่มันอยู่ในเส้นทางที่ท่านได้ให้เอาไว้ เพียงแค่นี้ ท่านก็ไม่ได้หายไปไหน ใช่ไหมครับท่านก็ยังอยู่กับเราอยู่ในเส้นทางหรือว่าวิถีแห่งการเดินทางของเรา ทั้งหมดนี้เองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยก็เกิดความรู้สึกว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียว เราไม่ได้อยู่คนเดียวแต่เรามีครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้า มีพระเถระผู้ใหญ่มีหลวงปู่อยู่กับเราตลอดเวลาโดยที่ท่านก็ไม่ได้หายไปไหน ทั้งหมดนี้ถ้าหากเรายังปฏิบัติตามคำสอนหรือว่าตามโอวาทของท่านอยู่ความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างตรงนี้ก็จะหายไป ก็จะไม่ได้รู้สึกว่า เราอยู่คนเดียว ซึ่งเหล่านี้อาจจะต้องฝึกบ่อยๆในการนึกถึง ไม่ใช่นึกถึงแค่ตอนนั่งสมาธิแต่นึกถึงทุกขณะจิตที่นึกออกว่าเราต้องนึกถึงเราก็นึกถึงท่าน จะเป็นดวงธรรมก็ได้จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้จะเป็นเจดีย์ทั้งองค์ก็ได้ ทั้งหมดนี้เองเป็นการฝึกเพื่อที่จะให้ใจของเราคุ้นเคยกับพระรัตนตรัยเพราะพระรัตนตรัย เป็นสิ่งที่ปราศจากโลภะปราศจากโทสะ และปราศจากโมหะ และเป็นที่พึ่งการที่เราจะไปอยู่ในที่ไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ในป่าในเรือนอันว่างเปล่า การระลึกถึงสิ่งเหล่านี้เองเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยไม่มีความสะดุ้งความหวาดกลัวต่อภัยทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตในการดำรงชีวิตของเรานะครับ วันนี้ก็เอาทัชคปริตเนี่ยมาเล่าสู่น้องๆฟัง พอ เป็นอะไรที่ติดแข้งติดขาเล่าสู่กันฟังในวันศุกร์ หลังจากนี้ไปก็มีใครมีคำถามไหมครับที่อยากจะ พูดคุยสอบถามหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็ลอง request มาดูว่า สงสัยเกี่ยวกับอะไรอยากฟังเกี่ยวกับอะไรครับหลวงพี่ถ้าพอมีปัญญาตอบได้ก็ตอบถ้าตอบไม่ได้ก็จะได้ไปหาไง จะได้ไปหา ก็เพราะว่าพุทธศาสนาของเราเองเนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะ ศึกษาไม่หมดเลยเพราะว่าเยอะมากนะครับ แม้ศึกษาหมดก็ไม่ได้แจ่มแจ้งชัดเพราะว่าบางอย่างเองเนี่ยก็เป็นเรื่องของสภาวะธรรม บางอย่างที่อยู่ในพระไตรปิฎกเองพระพุทธเจ้าท่านพูดกับพระไม่ได้พูดกับโยมอย่างเงี้ยฮะ บางทีเราอาจจะต้องมาขยายความ หรือบางอย่างท่านพูดกับพราหมณ์ ท่านไม่ได้พูดกับกษัตริย์นะครับการอุปมาการยกตัวอย่างก็จะไม่เหมือนกัน เหมือนคณกะโมคคัลลานสูตรนั่นแหละ มีที่มีพราหมณ์คณกะโมคคัลลานะ มาถามว่า เอ๊ะปกติการก่อสร้างเนี่ยเขามีหลักสูตรนะเขามีขั้นมีตอนในการก่อสร้างในการ ทำงานด้านการก่อสร้างเลขาคณิตคำนวณเลขอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วพระพุทธเจ้าเองเนี่ยเวลาจะฝึกคนเนี่ยมีขั้นตอนไหมมีขั้นตอนหรือเปล่า ถามพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะมีขั้นตอนไหม พระพุทธเจ้าท่านก็มีสิท่านบอกมี แล้วพราหมณ์ก็ถามว่าแล้วยังไงล่ะมีแล้วยังไงต่อท่านเล่าให้ฟังซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ จะเล่า ว่า ก่อนอื่นน่ะท่าน ก็เหมือนกันก็เหมือนกับการเลี้ยงม้า ท่านก็ต้องหาม้าพันธุ์ดีก่อน คือต้องหานะต้องหาม้าพันธุ์ดีคือเลือกครับ การจะเทศบทหนึ่งด้วยระยะเวลาของพระพุทธเจ้าเองเนี่ยท่านมีจำกัด การจะแสดงธรรมเพื่อที่จะให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยท่านจึงต้องเลือก เหมือนกับบุรุษที่เลือกม้าที่ดีไม่มีใครไปซื้อของนะขอเสื้อที่ขาดค่ะไม่มี เราก็ต้องอยากได้เสื้อที่ดีแล้วก็เย็บที่เรียบร้อย ขออาหารที่บูดอย่างเงี้ยไปซื้อกับข้าวขออาหารที่มันค้างคืน2วัน เราก็อยากได้ของที่มันสดใหม่ใช่ไหมฮะของที่สดใหม่มันก็อร่อย ท่านบอกว่าท่านก็ต้องได้ม้าพันธุ์ดีก่อนก็คือได้ บุรุษที่เหมาะแก่การฝึก จากนั้นเองเนี่ยก็มีข้อปฏิบัติตามลำดับลำดับซึ่งวันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดนะฮะ จนกระทั่งว่าสุดท้ายเองเนี่ยมีลำดับขั้นต่างๆขั้นต่างๆไป ทีนี้เองเนี่ยพอพระพุทธเจ้าท่านก็อธิบายหมดแล้วว่ามันมีขั้นตอนอย่างนี้ในการฝึกคนต้องมีนี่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  พราหมณ์คณกะโมคคัลลานะก็เลยถามว่า เอ้าขนาดที่มีหลักสูตรขนาดนั้นน่ะมีขั้นมีตอนขนาดนั้นทำไมบางคน ก็ไปนิพพานบางคนก็ไม่ไป บางคนก็บรรลุธรรมบางคนก็ไม่บรรลุธรรมทำไมล่ะ อยากรู้ไหมฮะทำไม คงต้องมาฟังในสัปดาห์หน้าหรือเปล่าเนาะหรือว่าจะลืมก่อน